ให้เห็นจะเหนื่อยเลยนะฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับครูนกกรอบพันหายากนะครับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับไปแอวดอยนะครับหรือว่าไปเดินเขานะครับเขาหน่อจังหวัดนครสวรรค์ นะครับตอนนี้ก็ ตีห้าครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวต้องออกเดินทางนะครับเดี๋ยวจะไปพบลุงนันอีกนะครับวันนี้นะครับลุงนันจะเป็นไกด์เราพาขึ้นนะครับเขาเขาหน่อจากของนครสวรรค์ นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ฝาก subscribe นะครับฝากติดตามนะครับครูนกกรอบคนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับจากกำแพงไปเขาหน่อก็ประมาณสัก หกสิบโลนะครับไม่ไกลนะครับเดี๋ยวคงจะถึงแล้วนะครับเดี๋ยวรีบไปนะครับตอนนี้ฝนก็ตกนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างๆทาง นะครับมาเป็นเลโก้ครับ
ถึงแล้วนะครับทางเข้าวัดเขาหน่อนะครับไปอีกไม่ไกลนะครับจะถึงวัดเขาหน่อนะครับเราจะจอดรถตรงที่นั่นนะครับแล้วก็เดินขึ้นเขาหน่อ นะครับ โอ้โหลิงเยอะมากนะครับเราต้องบีบแตรไล่บ้างนะครับงั้นไม่หนีนะครับเพื่อจะไปถึงวัดเขาหน่อนะครับไปหาลุงนันนะครับเพื่อจะให้ลุงนันนะครับเป็นไกด์นำขึ้นไป
มีทางขึ้น
นะครับ ชมบรรยากาศบนเขาหน่อนะครับ
ครับตอนนี้เราจะออกเดินทางแล้วนะครับออกเดินทางจากนี่ขึ้นไปอีกเท่าไหร่นะครับโลหนึ่งโล หนึ่งโลนะครับ พี่เขาบอกเป็นไกด์วันนี้มาเป็นไกด์ให้นะครับหนึ่งโลนะครับกี่ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ชั่วโมงกว่าๆนะครับวันนี้คือยอดที่เราจะขึ้นใช่ไหมครับ รอยพุทธบาทนะครับ วันนี้ก็อากาศนะครับคิดว่าอากาศก็ขออนุญาตถอดแมสนะครับ อากาศนะครับตอนนี้ก็ถือว่าไม่ร้อนนะครับอากาศดีนะครับ ซึ่งลุงนันอีกคนหนึ่งก็ขึ้นขึ้นไปก่อนละนะครับเรามาหลงอยู่ตรงวัด นะครับวันนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆอากาศก็ไม่ร้อน นะครับเหมาะที่จะขึ้นไปเที่ยว นะครับเขาหน่อ นะครับบรรยากาศที่ผ่านมาก็โอ้โหมาตั้งแต่อะไรตีตีห้ามั้งครับตี <laughs> ตีห้ามาโอ้โหบิดรถมานะครับจากกำแพงเพชรนะครับเพื่อมานะปีนเขานะครับปีนเขาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่จะ มาวัดใจเนาะ นะครับวัดใจกำแพง นะครับวันนี้ก็ลิงนะครับอย่างเยอะ <laughs> กำลังเดินทางนะครับขึ้นขึ้นเขานะครับช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับช่วงนี้ครับ
ก็มีเรื่อยๆมีเพราะเสาร์อาทิตย์เยอะหน่อย
อ๋อแต่วันวันธรรมดาเนี่ยก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ
ธรรมดา ใช่ใช่
ก็บรรยากาศดีมากนะครับในยามเช้าๆนะครับผมคิดว่าอาจจะกะมาสักตีสี่กว่าโอ้โห ที่ไหนได้ <laughs> นะครับ
เราไม่รู้เส้นทาง
เราไม่รู้เส้นทาง
ถ้ามาช่วงตีห้านี่พระอาทิตย์ขึ้นชัน
ครับ
ไม่ดาว
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนาะ หกโมงครึ่ง นะครับเป็นทางขึ้นนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งแล้วขึ้นไปก่อนละนะครับขึ้นไปก่อนเราละ นะครับ ครั้งหน้านะครับน่าจะ อี พี หน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป บุกช่องเย็นนะครับกำแพงเพชร นะครับช่วงนี้ก็ได้รับวัคซีนครบแล้วนะครับก็จะสามารถที่จะเข้าไปเที่ยวได้นะครับแต่ไปไปกลับนะครับไม่สามารถที่จะนะครับไป ค้างแรมได้นะครับอันนี้ก็ฝูงลิงนะครับ โอ้โห อย่างเยอะเลยครับเมื่อกี้ <laughs>
เดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับที่ไกด์บอกว่าช่วงหน้าหน้าฝนเนาะมันจะรกนิดนึงนะครับ กี่ขั้นนะครับบันไดนะครับนะ
ได้เจ็ดร้อยแปดสิบขั้น
เจ็ดร้อยแปดสิบขั้น โอ้โห นะครับอันนี้ช่วง ช่วงหน้าฝนเนาะมาอาจจะรกๆหน่อยนะครับ บรรยากาศ เริ่มเดินเข้าป่านะครับ ผมบอกเลยนะผมครั้งแรกเหมือนกันนะ ครั้งแรกที่โอ้โหต้องมาขึ้นเขาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยผม สไตล์ผมน่าจะเป็น เดินป่า นะครับเดินป่าไม่ชอบอะไรที่แบบสูงๆแคบๆเงี้ยนะ นะครับครั้งที่แล้วไปกิ่วงวงช้าง นะครับอยู่วงช้างแล้วก็ ไปเที่ยวดูน้ำตกของลานนะครับ วันเสาร์อาทิตย์เนาะน่าจะคนน่าจะเยอะนะครับเนาะวันหยุดนี่โอ้โห นะครับก็ถึงขั้นบันไดละนะครับเห็นพี่ไก่บอกว่าเท่าไหร่นะหกร้อย เจ็ดร้อยนะครับ สิ่งที่เรามาเที่ยวนะครับไม่ว่า นะครับอุทยานหรือว่าสถานที่ต่างๆนะครับ ขยะนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะครับ เอาขึ้นไปแล้วกลับลงมา มาทิ้งข้างล่างด้วย นะครับไม่ใช่ปล่อยทิ้งไว้ข้างบนนะครับ ช่วยกันรักษานะครับ สิ่งสวยงามกับธรรมชาติของเราจะอยู่กับเรานานนะครับ เริ่มเดินเริ่มชันแล้วนะครับตอนนี้
ไกลนี่ก็นานๆได้ขึ้นห้าเดือนไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นกัน
อ๋อ
ตั้งแต่โควิดห้าหกเดือน
รู้สึก เริ่ม ไม่ถึงครึ่งทางแล้วก็เออ เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับผมว่าเนาะ แต่ช่วงเนี้ยเนี่ย ช่วงหน้าฝนนะครับ ระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันลื่น นะครับอาจจะเกิดอันตรายได้ครับมันนี้ขนาดฝนตกเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ตกไม่หนักนะครับ พยายามนะครับใส่ นะครับ กางเกงรองเท้า นะครับ ที่มัน มิดชิดนะครับ ความปลอดภัยยุงด้วยเนาะ ยุงก็เยอะนะครับ แนะนำเลยนะครับเขาหน่อนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เริ่มชันครับ ถึงแล้วครับ ที่พักนะครับร้อยขั้นใช่ไหมครับ ดูบรรยากาศ นะครับ ถือว่าสวยนะครับ ตอนฝนตกนะครับร้อยขั้น ถือว่าไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ หัวใจเต้นเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยร้อยห้าสิบสองเองครับ ไม่เท่ากิ่วงช้างไปต่อเลยครับ เดี๋ยวมันอากาศมันจะร้อน
ช่วงร้อนที่จับเราลงจับ
ครับ <laughs> นะครับผมกลัวช่วงจะจับราวเนี่ยนะครับ
เรา
ราวเนี่ยโอ้โห มือกล้องผม หายใจหึดหัดจัดละ โอ้โห ผ่านมาครึ่งทางครับ ถือว่า <laughs> เหนื่อยเหมือนกันใกล้จะถึงที่พักแล้ว นะครับที่พักอยู่ข้างบนนะครับ วันนี้รู้สึกว่า เต็มตัวร่างกายมาดีนะครับ สำหรับมา ขึ้นเขาวันนี้ นะครับ เดี๋ยวถึงที่พักก็ ขอนั่งพักสักก่อนนะครับ ถึงนะครับอันนี้
สามร้อย
สามร้อยขั้น เหลืออีก
ร้อยสามพับ
สามขั้น
ถ้าปูนี่มีห้าพับ
โอ้โห
แล้วเหล็กมีหก
เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ย ดูบรรยากาศ หอบเหมือนหมาเลยครับทีมงานผม <laughs> แค่ สุดท้ายละ ห้าร้อยแล้วลุงใช่ไหม
ไปห้าร้อยนี่
ห้าร้อย
ในร้อยขั้น
ร้อยขั้น โอ้โห
นี่ปีบันไดเหล็กอย่างเดียว
เนี่ยไม่เคยออกกำลังกายเลยครับเนี่ย นี่บรรยากาศนะครับข้างล่าง
ออกก็ออกน้อยครับ
ถือว่าโอเคนะครับ ทางเดินก็ชันนะครับ ลุงนันนะครับลุงนันล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับพอดีเรามาสายนะครับหลงทางนะครับ ครึ่งทางนะครับไม่ครึ่งทางครับเนี่ยจะสุดบันได โหดกว่านี้ยังมีอีกครับ เห็นไหมครับ ไม่เห็นจะเหนื่อยเลยนะฮ่าฮ่าฮ่า ดูเสียง ลมหายใจกับ พวกผมครับโอ้โหไม่เหนื่อยตรงไงนะยังไม่ถึงครึ่งทางไม่เหนื่อย <laughs> ไปต่อครับ เป็น เป็นปกตินะครับเวลาเดินขึ้นเขาแล้วมันก็ต้องเหนื่อยเป็นปกติ นะครับ คือความท้าทายอย่างหนึ่งนะครับอันนี้แค่จิ๊บจิ๊บนะครับตอนนี้ เราจะเจอ เจอที่ยากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยว ไอช่องเย็นนะครับ จุดพักสุดท้ายเนาะลุงเนาะ
ตายเลย
นะครับเดี๋ยวต้องขึ้น
บันไดเหล็ก
บันไดเหล็ก นี่แหละที่ผมกลัวสุดๆแล้วบันไดเหล็กนี่แหละ
เหล็กก็มีกี่ชั้นช่วงเดียวที่ชั้นสามที่ชั้นน่ะ
อ๋อ
มีอันเดียวนะอันท้ายอันชันเลยนะ
ครับ
แปดสิบองศาอันนั้นชันดิกเลย
โหบรรยากาศหมอกกำลังลงเนาะดูครับ
เดินตรงนี้ต้องระวังจะลื่นหน่อย
จะลื่น แนะนำนะครับให้มา ให้มาที่ตอนที่ฝน ฝนไม่ตกนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีเนาะ ผมเห็นหลายๆช่องนะครับที่มาหน้าฝนนะโอ้โห ผมลุ้นจนเยี่ยวฉี่จะแตกแล้ว กลัวครับเกิดอันตรายนะครับ ไหวไหมพี่
ไหวครับ
ทีมงานตากล้องผมครับ หอบขึ้นแล้ว
อีกร้อยขั้นสุดท้าย
ยังเหนื่อย
ครับ
ถ้าตรงนี้พระอาทิตย์ขึ้นนี่สวยมาก ดีเมฆบังหมดแล้ว
บรรยากาศข้างบนนะครับ มันก็บังบังต้นไม้อยู่นะครับ ต่อนะครับ นี้ มาเป็นเปลี่ยนนะครับเป็นตากล้องแทนนะครับ ตากล้องให้ตากล้องพักผ่อนบ้าง <laughs> เป็นทางกลางธรรมชาตินะครับเป็นป่าหิน นะครับ ดูทางครับ <laughs> โอ้โห ใครที่จะมาเที่ยวนะครับต้องเตรียม ร่างกายจิตใจนะครับ พกน้ำมาด้วย <laughs> นะครับถ้าขึ้นไม่เป็นนะครับ ข้างล่างนะครับทางวัดก็จะมีไกด์นำขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเบอร์ไกด์นะครับผมจะลง นะครับ ลงเบอร์ไว้ข้างล่างนะครับ นี่ หินนะครับ ต้องระมัดระวังด้วย เริ่มชันครับ
สะพานวัดใจ
นี่แหละครับ ผม ผมกลัวนี่เลยเนี่ย
สะพานวัดใจ
โอ้โห เดี๋ยวขอพักก่อนนะครับ
ไว้จับตรงนี้ จะไม่ลื่นมือ จับเบรกข้างนี้จะไม่ลื่น
ครับ ให้จับข้าไว้นะครับ
ข้างนี้ไว้ มันจะลื่นไง
อ๋อ อันนี้คงจะไม่ ไม่สูงเท่าข้างบนนั้นมั้ง
ไม่ชันกว่า
มีฐานนี้ไม่ทัน
ข้างบนจะชันกว่า
ไปแบงค์ขึ้น ไปแล้วครับ นึกกล้องผม ตอนนี้ผมให้
ขาจะสั่นเนาะ
ขาขึ้นนี่เท่าไหร่ ดูบรรยากาศครับ โอ้ ถือว่ามาครึ่งทางละ พยายามจะไม่ดูข้างล่างครับ เอาแบงค์หมาขึ้นมาได้เลยเนี่ยไม่เห็นแล้วนะ
เดี๋ยวนี้หยุดถ่ายก่อน ไม่ไหว
นี่แหละครับผมจะขึ้น ไอเนี่ยมุมนี่ผมว่ามันจะเก้าสิบองศาแล้วนะขึ้น ขนาดผมขึ้นสะพานลอยนะขาผมยังสั่นเลยนะ
มุมมัดใจ
มุมวัดใจจริงๆครับเดี๋ยวขึ้นไปครับเดี๋ยวกล้องให้ คุณพี่ นะครับไกด์เอาให้อันหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองไปนะครับ ไม่มองไม่มองข้างล่างครับ ไม่มองหันหลังไป
ไปก่อนแล้วครับ ผมตามขึ้นที่หลัง
ก่อนจะถึงได้ครับนิยมรัน ขายเสื้อให้เลยนะครับสปอนเซอร์เข้าได้นะครับ ใกล้จะถึงข้างบนแล้ว นะครับ ไม่ต้องไปถึงแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เขาหน่อก็มีเหมือนกัน
ยิ่งสูงยิ่งหนาวครับไป
มา
ต่อ
หงายทิ้งลูกน้องแล้วแก
อันนี้ขึ้นไปได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลย
ลุงขึ้นก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงสักทีครับ นิยมรัน โอ้โห คิด ความกลัวของตัวเองครับ จากคนที่กลัวความสูงครับ มาถึงสักทีครับดูบรรยากาศครับวันนี้ ไม่ต้องไปไหนไกลครับ ไม่ต้องขึ้นเหนือไม่ต้องเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนครับ ที่นี่เขาหน่อครับนครสวรรค์ สุดกว่านี้ก็ไม่มีไหนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะครับ
นั่งห้อยขาฝั่งนี้กันไปแล้วก็ยืน
น่าจะมีคนขึ้นถ่ายเยอะ
อ่า สวยมากครับ
ยืนได้ป่ะยืน
คุณลุงกำลังถ่ายรูปให้นะครับ จากจากมุมนี้นะครับ ลุงถ่ายรูปให้ มุมกล้องสวยๆจากคุณลุงนะครับไกด์เรานะครับ
นั่ง ถ่าย
ภาพที่สวยงามมากนะครับ อ่ะไปต่อครับ
ไปครับ
เดี๋ยวจะไปจุดสูงสุดนะครับ
ครับ
เพื่อไปถ่ายรูป
ดูบรรยากาศ
ได้ หน่อยนะครับ แต่บรรยากาศ โอ้ย
วันนี้เรามาเหมาะนะเนี่ยครับ
หมอกดิ หมอกแล้วก็ไม่มีฝนด้วย ดูบรรยากาศครับ หมอกเต็มหมอกเริ่มมาแล้วครับเนี่ย ดู
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
<laughs> โอ้
พอๆกับดอยเชียงดาวอะผมว่า ดอยเชียงดาวมันจะต่ำกว่านี้อีก
ครับ ต้องดูว่าสูงจากน้ำทะเลเท่าไหร่ แล้วก็ไปเที่ยวกับดอยเชียงดาว
ครับ ถึงแล้ว
โห เย็นว่ะครู เย็นมากครับ
ยังอย่าพึ่งนะ ถ้าถึงเขาหน่อต้องมาตีระฆังนะครับ ให้มันดัง นะครับ YouTube ต้องดังครับคุณนักกอบ ถึงแล้วครับ ที่นี่เขาหน่อนครสวรรค์ครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมา
ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเองนะพี่
กลุ่มครับ นะครับ สวยมาก นะครับ
อ่ะส่องกล้องมา
เราเราพุทธบาทนะครับ
อันนี้รอยพระพุทธบาทนะครับ ได้เอาเหรียญมา แม่เอาเหรียญมาไหม
เหรียญไม่ได้มา มาตะแบง
อ่ะ ส่งตัวให้ดี
ครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมานะครับ ขึ้นมาถ่ายรูปพร้อมๆกับทีมงานผมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆนะครับ สุดยอดนะครับ อันนี้ก็เป็นระฆังนะครับ อากาศดีมากครับผมถือว่าวันนี้มาว่าคุ้มนะครับ บรรยากาศ ลมเย็นๆนะครับ
คุณถ่ายรูปมุมนี้มันก็ถ่ายได้
นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ท้องนานะครับ มุมสูงนะครับของเขาหน่อนะครับ
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังมาพิงหิน อ่า
ตรงนั้นก็ถ่ายได้ใช่ไหม
ขึ้นไปนู่นเลย
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเราก็ได้พานะครับท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวนะครับ ภาษาเหนือมาแอลนะแอลดอยนะครับ หรือมาเที่ยวเขาเขาหน่อนะครับ นครสวรรค์ นะครับ สิ่งอื่นสิ่งใดนะครับ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ได้นำนะครับ ขวดน้ำขยะนะครับ กรุณานะครับ ขึ้นมาและนำกลับลงไปด้วยนะครับ ช่วยกันรักษานะครับ สิ่งแวดล้อมนะครับ ให้อยู่กับเรานานๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ฝาก subscribe นะครับ ฝากติดตามนะครับครูนักกอบคนนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวจะกลับนะครับขาลงละนะครับ จะดูว่าจะเหมือนขาขึ้นไหม อันไหนจะง่ายอันไหนจะยากนะครับจะไปติดตามชมครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ รอติดตามนะครับ พวกผมนะครับจะพาท่านผู้ชมเราไปเที่ยวนะครับ ช่องเย็นของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ รอติดตามนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ขากลับครับไปครับ ขึ้นไปเลยเลย ตอนนี้ ขากลับแล้วนะครับ ผมว่ามันจะยากกว่าตอน ตอนขึ้นอีกผมว่า นะครับเก้าสิบองศา ทั้งขาขึ้นขาลงนะครับ หน้าฝนนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ไม่แนะนำเลยครับ หน้าฝนเนี่ย อันตรายมากนะครับ ในการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไปไปต่อครับ หมดละบันได เดี๋ยวมาดือไป ช่องเย็น
พรุ่งนี้หรือมะรืนครับ
ดูก่อนพรุ่งนี้ ตัดต่อคนดิ
อ๋อ อันนี้ก็ไม่ชันแล้วใช่ไหมครับ
ใครมาเขียนเบอร์อะไรบอกไว้เนี่ย สุดยอดครับ ไป
คันสุดท้าย <laughs> คุณเอาไปก่อนเลยครับ
หลังผม ถ่ายก่อนเนอะ ความชัน